มาค่ะปลาล่ะ น่ะ แล้วมันก็เก่งแก นี่หมอ
บ่าวแกงมาได้ลงมาเลยครับเขาบอกให้ลง
มาค่ะปลา นี่นะ เจ็ดแมว
จานยับลงไป สวัสดีครับ
โอ้ ปลาคอใหญ่ลงมาแล้ว
พบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับผม
ปลาคอใหญ่ลงมาแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและฝั่งต่างประเทศสุขุสุขนครับ คลิปนี้บ่าวแคงสิพามาเบิงพี่พาพี่น้องมาเบิงดูดปลาสะนะครับผม ว่าปลามันหลายบ่ในสระครับ พาพี่น้องมาจับปลาในสระครับผม ก่อนจะ มาเบิงจับปลาในสระครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแคงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับพี่น้องครับ เอาตามบ่าวแคงไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ปลาคอครับปลาคอ
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ปลาใหญ่ปลาคอใหญ่
จูปลาเด้อพี่น้องเบิ่งปลาเด้อผุดปลาเข็งกับพี่ตะไม่ใหญ่
ปลาใหญ่ครับปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่โอ้ยเอาบ่ได้หรอกตัวใหญ่แห้ง
น้ำใกล้สิลดแล้วครับพี่น้องน้ำใกล้สิลดแล้ว
เอาบ่ได้ดอกว่าซั่นปล่อยเลยที่ไหนนี่คนบักไล่นี่พุ่นน่ะ
เบิ่งครับผมเบิ่ง
ละเอาไว้หั่นละ ไปเหยียบตัว ก็รอดก็มาเอาที หลอดใจวันนี้คนเด้อคัน ว้า
น้ำยังบ่แห้งที่ครับผมเดี๋ยวน้ำแห้งก่อน
บ้าเทมโปโดบ้าเทมโปโดเด้อนะ
ไปพามาเบิ่งอีกทีนะครับน้ำยังไม่แห้งดีครับผม
ว้า ตัว เดียว
เบิ่งมาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่หลายครับ เบิ่งเอาปลาคอใหญ่ เห็นได้มาแล้ว ได้มาอีกแล้ว ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ สายยังบ่ทันแห้งดีครับพี่น้อง
ปั่นไม่ทันระบดน้ำยังเยอะ
น้ำยังเยอะอยู่ครับพี่น้อง คอยเก็บมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาในสาหร่ายบ่ ยังบ่ทันหลาย เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องครับ กำลังดูดอยู่ครับ กำลังดูดน้ำอยู่ครับ สายยังบ่ทันได้แห้ง ขาวสักข้าวครับพี่น้องครับ ขาวเบิ่งปลาคอใหญ่ว่ามีบ่ครับผม ขาวสักข้าวครับผม
มันดังซ้ำหนึ่งได้ก็เขาเกิดมาก็ยังบ่ได้เคยนอนอยู่ศาล
นี่ครับปลาตัวใหญ่ครับผม
พี่นา
อู้ดู
หาเอียน
ปลาขึ้นมาแล้วครับน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
แล้วกูอยากแน่กูอยากจูบเนี่ย จะไหนป่า
พี่น้อง
มีผู้กินเอียนอยู่บ่บ่มีผู้กินเอียนเฮาขอเด้อเอียน
บ่เขาบ่กินเรียน
เออหมู่บ่กินเอียนโอ้ยบ่กินหลายๆคนนี่แม่ก็เฮาไหลผู้เดียว
โอเค
โอ้ยนี่แหละแข้งอะโดด แข้งอะโดด
โอ้ยของบ่มีกากเนื้อท้องมันแห้งหอมแห้ง
อ๋อที่ไหนมันเดียด
เออ
โอ้
แล้วมันเป็นคนที่เรียนยังมันบ่ให้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหม
แต่ว่าม่วน
นี่ตัวใหญ่
ขอโทษมึงหลายๆเด้อม่วนขอโทษมึงหลายๆเด้อม่วน
นี่ตัวใหญ่อะ
มาพอดีม่วนเฮ็ดหนูไว้เนาะ มาแต่จังหัน สิมาแวะเสือ อาจารย์นั่งดีๆนะมุมดีๆนะกูมึงขาดพูดได้ยิ่งคือบักแปะมือแต่ได้มึงคุณ
ถ่ายที่นั่นเจ้าล่ะ ละ นี่แม่แม่นี่ล่ะตัวหน่อยเอาเนี่ย
ลงไปเก็บน้ำอยู่บ่จะดิ บ่ไป ถ้าเดี๋ยวลงไปเก็บก็สิลงไปเลย
พูดทาห้าม
ผู้ใดถามเจ้าไม่ตัว แม่แดงน่ะโทรเข้าสายเจ้า ข่อยว่าเจ้าไล่สดอยู่แล้วก็เลยเศร้า มึงพวกมันเงินไปเข็งไปก็มีไล่สดคนโทษมัน
เดี๋ยวครับหลายบ่พี่น้องปลา ดูซาครับ อาจจะต้องขอตัวขอไปเด้ออาจจะมีเสียงเครื่องรบกวนครับผม
ไหนเป็นหน้าไหนเป็น
ตอนนี้กำลังดูปลาสายอยู่ครับอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงเครื่องดังครับผม ต้องขอโทษอภัยนะเด้อครับผม
ไก่งาน
โอ้ยมันก็ไปเข็งแท้
เกิดมาอยู่นี้เนาะจะว่า
กำลังจับปลา
แต้มจานนี้ยังจะเป่าอยู่แล้ว
ปลาคอปลาคอ
เขาบ่ให้ลงไป
มือปลาคอ ใส่หนึ่งปลาคอ
มาข้าปลามาข้าปลานั่น มาข้าปลานั่น น่ะ
แล้วมันก็เก่งแก
นี่หมอ
บอกแกงมาได้ลงมาเลยครับเขาบอกให้ลง
นี่นะ เย็ดแม่มึง
จานยับลงไปมันจะเป็นแบบรอยตีนนะครับผมมันจะจับยากครับเลยลงบ่หลายลงบ่กี่คนครับ
ไหนบอกว่าจะรับตาไปก่อน เดี๋ยวบ่ได้เกียนที่เขา
ก็เลยมาถ่ายคลิปบนสระเอาครับผม
ว่าจานเนาะจานไปใช้กัน
เลยมาถ่ายพี่น้องเบิงเด้อพี่น้อง เบิ่งข่าวๆเด้อพี่น้องเดี๋ยว พาเบิ่งปลาที่จับได้ ได้ ครับมาเบิ่งอีกมุมหนึงครับผม กำลังหาปลาอยู่ครับผม มุมปลาขึ้นแล้วครับ ปลาขึ้นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหัวประกอบหน่อยมา อ้าวตำยากา อันนี้นะนี่คือขวดอ่ะเรือส่วนอะไร ตาแปลงอาจี กูดังงบกัน สะใจเลยเดี๋ยวโถโถว้าย แต่จะเกิดอยู่ จ้าไปยัง อัน จะขึ้นยากข้อกระโดดน้ำตานี่แม่มันสูงหลาย มัน
ปลาตัวนี้หนักมันจะไหลได้
ปีได้กับปีนั้น
ปลาหน้าคงไม่ค่อย
เห็นไหมเด้อ บอก ปุ่นประกอบไม่จะตัวใหญ่ขึ้น
ปลาอยู่ในหนองตรงกลางครับผมน่าสิหลายอยู่ครับผม
ของนี่เป็นมันขึ้นมาตั้ง
เบิ่งบรรยากาศครับผมตามบ้านนอก ออกหน้าครับ บรรยากาศ รถปลาสะเมื่อนี้ครับ
ตั้งมีกระตัวบ่อยู่
เสร็จจากหน้าหน้ามาดูปลาสะครับผม
มาแล้วซ้ำนี่กระตัวบ่ยังบายก็อยู่
ปอของและนาแรงสะดุดสุกปีครับผมสานี่ครับ
แล้วต้องไป
บางปีปลาก็น้อยบางปีปลาก็น้อยครับแล้วแต่ปีครับผม
พนักงานทางร้าน จานยังมากกว่าหลายอยู่ตัวแล้วปวดอาจารย์ไปแล้วได้ซะโส มาดูปักมือเลยยากไปพนักงาน ละแต่มันปักมือปักยังบอกไปจากกันไว้ให้กัน
ปัก
โอ้อยู่มาขับขนม
ตัว
โอ้ยว่ามากเลยว่าโกบอยู่ ที่แกป่วยหรือมันเจ้ามีอย่างของตัว
แกป่วยเขาคือแกป่วยอยู่ก็สวนส่วนเนี่ย
กูเจ้ามันเห็นยังเงี้ย
ตายไปแล้วก็เจ้าใหม่ตัวตัว มาจะแต่ง
นะ
เจ้ามันยังเงี้ย
อ๋อเกินนั้นตัวยาโมโหสวนพาไปหาหมอโอ้เพิ่นนี่ขาดตัวมึงตายโดน
ใส่พวงเอาไปเรียกครับพี่
ผู้ชายขายเยอะดิ โอ้ย
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่มารับชมคลิปบ่าวแข้งและติดตามบ่าวแข้งขอบคุณหลายๆครับ โอกาสหน้าพ้อกับบ่าวแข้งใหม่ครับผม ขอบคุณครับผม